เตอร์น้องใหม่นะคะ วันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับน้องออม
ค่ะ
ก็ดีใจมากเป็นครั้งแรก ที่เจอคนเยอะๆแบบพรีเซนเตอร์ทุกคนเลย
อืม
ก็ฝากตัวน้องใหม่ด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ดีใจเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยวันนี้พี่ๆนักข่าว พี่ๆแฟนคลับมาเยอะแยะกันหมดเลย แล้วรวมถึงพี่ๆดารานักแสดงทุกท่านด้วยก็มากันเยอะค่ะ วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ค่ะ
เราตกใจกับยอดขายไหมพอเรามาเป็นพรีเซนเตอร์ปุ๊บถล่มทลายมาก
เอาจริงๆไม่รู้ว่ายอดขายเท่าไหร่
ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องว่ายอดขายเท่าไหร่
เอาจริงเหรอไม่รู้เลยเหรอ
<laughs> ไม่รู้
เออ
ของไม่พอขายเหรอคะ
ใช่ของไม่พอขาย
จริงปะ
ดีใจมาก แสดงว่าของเขาดีจริง
ไฮโซ
อ่า
ใช่ ดีใจดีใจดีใจมาก
อ่ะฝากหน่อย
อ่ะให้เราอวยพร15ปี
คือภาพปีคามา
อวยพรเหรอ ก็ขอให้คาร์มานะคะ แล้วก็แบรนด์ในเครือคาร์มาทั้งหมดเนี่ย ขายดีนะคะ แล้วก็ผลิต ผลิตภัณฑ์คุณภาพแบบนี้ต่อมาให้คนใช้อย่างนี้เรื่อยๆเลยค่ะ
ใช่ เช่นกันเลยค่ะ ก็ happy 15 ปี anniversary ค่ะมากนะคะ ก็ขอให้อยู่คู่คนไทยแล้วก็ go inter ไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เป็นยังไงบ้างกับเดินทางการเป็น fan meet ทั่วเอเชีย
เอเชีย แทบจะทั่วโลก
อืม ก
ยังไม่ทั่วโลกค่ะ
็
แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็เดินทางแถวแถวเอเชียก่อน
อ่า อืม
ก็ดีใจที่เราได้ไปหาเขาเนาะเป็นไงบ้างน้องออม
ใช่ค่ะก็ ถามว่าเหนื่อยไหมอะคือพอเจอพวกแฟนๆเขาก็คือแบบหายเหนื่อยอะค่ะคือมันหายเหนื่อยเห็นการที่แบบเขาอุตส่าห์มารอเราตากฝนตากร้อนตากหนาวมารอเราอย่างเงี้ยมันหายเหนื่อยแล้วยิ่งทำให้เราแบบมีกำลังใจในการแบบโชว์ให้พวกเขาดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รัก
อืม
อืม
รักดีใจที่ได้เจอแฟนคลับค่ะ
เราชินกับคำว่าสนามบินแตกยัง
ใช่
ชินแล้ว
<laughs> เป็นยังไงบ้างมันพอเห็นภาพนั้นแล้วมันแบบตกใจหรือมันแบบ
คือ ออมว่าทุกคนเขาตื่นเต้นมากกว่าเขาก็เลยแบบอยากเข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่คือเข้าใจได้
แต่ว่าถ้าทุกคนเว้นระยะก็ดีเราจะได้อยู่ด้วยกันได้นานขึ้นเราจะได้มีเวลาแบบโบกมือบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ยถ้าทุกคนแบบมีระยะให้เราเราจะได้เข้าไปหาได้อะไรอย่างงี้
อืม
แต่ละเมืองที่ไปมันแตกต่างกันไหม
ต่างไหม
ต่างไหมอ๋อแฟนคลับก็ยังคงต้อนรับเราอย่างอบอุ่นเหมือนกันค่ะแล้วก็ต่างกันไหมก็
ใช่
แทบจะไม่ค่อยต่างกันเลยต้อนรับดีทุกที่เลยค่ะ
มีสิ่งที่เราต้องเตรียมต้องรับมือไหมอ่ะเพราะว่าแบบเราก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับที่เข้ามายังไง
มันต้องเตรียมตัวยังไงพอแบบรับกระเป๋าเสร็จแล้วเปิดมาเจอกันแบบหูฝูงชน
อ๋อ ก็
จริง
อืม จริงๆอ่ะคือหลิงเข้าใจมากๆเลยการที่เราอ่ะบินไปหาเขาคือโอกาสมันน้อยมากที่เราจะได้บินไปหาเขาถึงประเทศนั้นเลยแล้วก็เขาก็คงอยากเจอเรามากๆอ่ะคือเราเองก็อยากเจอเขาอยากใช้เวลากับเขา
ๆใช่ค่ะ ใช่
ก็วอนให้แฟนๆแบบคือ อยากให้ดูแลความปลอดภัยด้วยกลัวแฟนๆแบบไม่ปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ใช่เพราะว่าแบบถ้าสมมติอัดเข้ามาไม่ใช่แค่เรานะที่ล้มคือแฟนแฟนก็ล้มด้วยแล้วพวกเราก็ช่วยไม่ได้เหมือนแบบคราวที่แล้วที่เราไปประเทศไหนกันสักที่หนึ่งอ่ะคือก็มีแฟนๆล้มแล้วพี่หลิงก็พยายามช่วยเราก็ช่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มีแฟนๆลมเออไม่อยากให้แฟนๆเจ็บ
ใช่ค่ะเราไม่อยากให้แบบทุกคนแบบเกิดแบบ hurt นี่หรือไม่อยากให้เจ็บเลยใช่
อ่าแต่กัด
ใช่
แต่อย่างพอภาพมันออกมาหลายคนก็เป็นห่วงความปลอดภัยของเราสองคนตรงนี้มีมาตรการยังไงบ้างสำหรับเราหลังจากที่ไปหลายประเทศมาแล้ว
ก็มีการ์ดนะคะแล้วก็ส่วนมากก็ทาง organize เขาก็คงจะคุยกับสนามบินว่าให้แบบจัดระเบียบพี่ๆแฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ให้อยู่กันเป็นแถวจะได้อยู่ด้วยกันนานขึ้นด้วย
อย่างบางภาพเองเห็นแม่ก้อยเองก็แบบถูกเบียดออกมา
เออ
คุณเบียดไปเป็นแฟนคลับแล้ว
เลย
คุณก้อยเดินกันออกจากแถว
อ่า
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็ เออเราเจอหน้ากันครั้งแรกพี่ทีมงานเขาอาจจะยังไม่รู้ว่านี่คือคุณแม่หนูอะไรอย่างเงี้ย
เอ
ใช
อื่
อย่างล่าสุดที่หลิงโดนปัดที่บอกมีคนเข้ามา
ม มีคนเข้ามาหมายถึงว่า
ที่มีจุดที่ถึงเนื้อถึงตัวเราอ่ะ
อ๋อใช่ก็มีแล้วก็มี ก็คือเขาพยายามเอาของมาให้เราเป็นตุ๊กตา
อ๋อ
เป็นตุ๊กตาที่เขาตั้งใจมาให้เราแหละแต่ว่าคือเราก็ไม่รู้จะรับยังไงเขาทำอย่างนี้อ่ะ
อ๋อ
อ๋อใช่
แล้วหนูก็รับไม่ได้อะรับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือ
ticket ใช
เขาทำอย่างเงี้ย
่
แป๊บนึงหัวข้อข่าวเปลี่ยนเลยไหม
เออ
ฟิล์ม
ไม่ใช่หรออีกอันนึงหรอก็
ไม่จริงเหรออันนี้เหรอที่บอกว่าที่เหมือนเข้ามาจู่โจมเราที่เหมือนจะมาถึงเนื้อถึงตัว คืออันนี้ป่ะ
เออ ใช่ไหมใช่ตุ๊กตา
ไม่
หรืออันนี้ไหมหรือคนละ
ไหม
อันนี้คือล่าสุด
อันหรือคนละเคส
เราใช้ล่าสุด
ที่แบบตุ๊กตา
อ่ะ
ใช่ตุ๊กตาไหมคะ
น่าจะใช่ตุ๊กตานะ
หนูก็ไม่ค่อยอัปเดตอีก
เหมือนมาโดนหน้า
เออ
ขอโทษนะคะ
เรามาโดนตัวเราเนี้ยเหรอ
หรือว่าเรา
อ๋ออ๋อใช่อันนั้นคือตุ๊กตาที่เขาพยายามแบบให้เรา
อ่า
ใช่แต่เหมือนเขาให้ไม่ถึงเขาก็เลยเหวี่ยงตุ๊กตาอย่างเงี้
ใช่แต่ว่าคือด้วย ใช
อ๋อแต่ว่ามันเป็น่แค่คลิปในช่วงจังหวะสั้นๆคนคิดว่าจะเข้ามาจู่โจม
ย จู่โจม
น่าจะใช่อันนั้นค่ะใช่ใช่เรื่องราว
น่าจะอันนั้นนะคะ
ใจเรื่องเราเปลี่ยน
เปลี่ยนไปแล้วเหรอ
เรื่องเราเปลี่ยนแล้ว
แต่ความฮอตของเรากระแสดราม่ามาตลอดเลยนะ
ก็ <laughs> รอมีไหมอะไรอะไรบ้างอะไรบ้างคะ
หรือที่ใส่แว่นตาเปล่า
เอาอย่างล่าสุดกับกระแสปฏิทินกระแสดราม่าปฏิทินกับพี่โป๊
อ่ะไม่อ่ะอย่างปฏิทิน เอาปฏิทินกับพี่โป๊ป ยังไงบ้าง ที่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปเหรอเรื่องราวมันเป็นยังไงคะ
เรื่องราวที่แบบว่าหลิงกับพี่โป๊ปที่อย่างเงี้ยอันนี้พี่โป๊ปใช่ป่าวะ
เกิดกระแส อ่า ดู
ใช่ใช่
แนบชิดไปแฟนคลับไม่ค่อยพอใจ
ใกล้ชิดกันเกินไปแฟนคลับเขา
อ๋อ จริงๆมันก็ตามบีฟ <laughs> ต้องตอบได้ยังไงอ่ะ
จริงๆก็ ตอนนั้นก็ไม่มีใครเป็นอะไร
เออเออเออ
อื
ใช่ไหม
มไม่ได้คือไม่ได้รู้สึกไม่สบายใจในการทำงานก็คือหลิงไว้ใจคนรอบข้างอยู่แล้ว
ใช
ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆนักแสดงหรือว่าพี่ๆทีมงานเขาก็คง
่
save เราอยู่รอบข้างตลอด
อืม
แล้วส่วนตัวหลิงเองก็ ก็โอเคไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราถูกแบบไม่ให้เกียรติหรือว่าอะไรคือด้วยที่ว่าเราทำงานในวงการอาจจะมีแบบเวลาถ่ายรูปหรือว่าเวลาทำงานมันก็จะมีโอกาสที่จะใกล้ชิดกันนิดนึงอะค่ะใช่
อย่างท่ายืนที่ยืนอะไรอย่างเงี้ยมันมีการเซตวางไว้อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่อาจ
ใช่ค่ะ
จะด้วยเลนมันแคบแล้วก็มันได้แล้วคนเยอะๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันอาจจะดูเป็นเลนวายไป
แต่ตอนถ่ายตอนนั้นรู้ความรู้สึกเราไม่ได้มี
ใช่
moment รู้สึกว่าเอ๊ะใกล้ชิดกันเกินไปหรือว่าอะไรอย่างนี้
เออใกล้ชิดกันเกินไปเหรอตอนนั้น เออ
ก็อยู่นอกความเหมาะสม
ไม่นะ
ก็คงทำตามความเหมาะสมที่พี่ๆทีมงานให้ทำอะค่ะ
อืม
แต่กระแสดราม่ามันโจมตีหนักไปยังพี่โป๊ปเลยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่งอน
อืม จนช่องสามต้องออกมาร่นออกจดหมายชี้แจงว่าเอออย่าพาดพิงนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
พี่โป๊ป ก็ เออ ตัวหลิงเอง ยังไงจริงหลิงจริงหลิงไม่ได้ติดตามมากขอโทษนะคะเออ
อ๋อไม่ได้ติดตามดราม่า
ใช่หลิงไม่ได้ติดตามดราม่ามากขอโทษเออเขาว่าพี่โป๊ปว่ายังไงนะ
เออ
ครับ
จริงๆครับ
ไม่
มีคนไปโจมตีพี่โป๊ปเยอะทาง
ดิสเครดิตพี่โป๊ปหมายว่าไป
อ๋
ไปว่าพี่โป๊ป
พูดถึงเรื่องอดีตของพี่
อ
เออเรื่องพี่โป๊ปนั่นโน่นนี่
โป๊ปอะไรอย่างเงี้ยไปขุด
เอางี้
อะไรไป
มา
ลูกแล้ว
พูดเรื่องเก่าๆแล้วโยงมายังเรื่องเรา
ก็ทุกคนทำงานด้วยความสบายใจไม่มีอะไร
เอางี้ลูกฝากบอกถึงแบบคนที่เข้าใจผิดหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับว่าแบบ
ถามอีกแล้วกันหลิง
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับประมาณนี้ก็ได้คนที่อาจจะเข้าใจผิดว่าแบบนู่นนี่นั่น
ค่ะก็วอนทุกคนนะคะอย่าใช้เขาเรียกว่าคำพูดที่รุนแรงเกินทำให้แบบ จิตใจอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ดีค่ะเออส่วนตัวอาจจะต้องอาจจะต้องคือเข้าใจแฟนๆเลยเข้าใจแฟนๆด้วยที่ว่าเราเขาเป็นห่วงเราแหละเพราะว่าเขารักเราแต่ว่าเราก็ต้องเห็นใจคนอื่นด้วยแล้วก็ เออ เราไม่ทำร้ายใครเราไม่เอาคำพูดตัวเองไปทำร้ายใครค่ะ
อืม
ใช
เหตุ
่
อ่ะ
การณ์นี้หลิงโอเค
อ่ะออมรู้สึกยังไงบ้างออมรู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบว่าพอมันมีดราม่าเงี้ยกลัวคนไม่กล้ามา
เข้าใกล้เราร่วมงานกับเราอะไรเงี้ย
เออ
ไม่เลยค่ะ คือส่วนตัวหนูกับพี่หลิงก็คือทำงานกับทุกคนได้ปกติเลย แล้วก็รักกันดีด้วยอะไรเงี้ย ทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงาน ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไร ถ้าเกิดว่ามีแฟนๆเข้าใจผิดอะไรอย่างงี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของคนที่ต้องทำว่าแบบอาชี้แจงอะไรอย่างงี้ละกัน
อืมจริงๆวันนั้นพี่โป๊ปเขาก็มันจะมีการถ่ายอะไรสักอย่างค่ะพี่โป๊ปก็พยายามแบบช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลิ่งก็มองว่าพี่โป๊ปเป็นผู้ร่วมงานพี่ชายที่นิสัยดีค่ะใช
ใช
อ่า
่
เพราะฉะนั้นแบบไม่เป็นไรเลยพี่ๆน่ารักกับเรามาก
แต่
ใช่แต่ว่าถ้าหลิงเองรู้สึกอึดอัดหรือว่า
ค่ะ
เดี๋ยวจะถามนิดนึง
รู้สึกไม่ดีแล้วหลิงจะไปแอบกระซิบทีมงานเองใช่ค่ะ
ใช่
อ่ะพี่ถามอันสุดท้ายเลยวันนี้แจกปฏิทินช่องแตกเขาบินกันมาไกลมากรู้สึกไงบ้างดีใจไหม
ใช่
ชื่นใจเนาะ
เขามาร้องแต่5 ปีได้5 ทุ่ม
ดี
รอของคืนคืนก่อนวันที่
เออ
ข้ามคืนเขารอข้ามคืน
แจกรอข้ามคืนกันเลย
เรารู้สึกไงบ้างเขา
โอ้
มาแบบเฝ้ารอ
ทุ่มเทเนาะ
รู้สึกแบบเขาทำกันได้ยังไงอ่ะ แบบทำกันได้ยังไงข้ามคืนเลยนะบางครั้งเรารอแบบร้านอาหารแค่ชั่วโมงเดียวเราก็ไม่ไหวแล้วอะแต่นี่เราบอกแฟนๆตลอดว่าคุณมารอตั้งแต่ตอนกลางคืนคุณผ่านตอนเช้าตอนเที่ยงที่มันร้อนๆตอนบ่ายอย่างเงี้ยก็แบบโอ้โห
อืม
แบบต้องขอบคุณจริงๆค่ะที่อุตส่าห์มารอกัน
ใช่จริงๆแทบจะทุกงานเลยเขาจะแบบอย่างเช่นสนามบินหรือว่าที่ช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเรารู้สึกขอบคุณแล้วก็ให้คุณค่ากับแฟนๆที่ตั้งหน้าตั้งตามารอเราเพื่อที่จะมาเจอเราแต่ว่าก็อยากให้แฟนๆดูแลสุขภาพตัวเองหรือว่าดูแลคือไม่อยากให้รอข้ามคืนมากกว่า
อืม ใช่แบบมารอตอนเช้าก็ได
คือเขาเรา ไม่รู้ว่ากลางคืนเขาจะอันตรายหรือเปล่าข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคิวเขาเริ่มแจกบ่ายสามอะไรเงี้ยมาใกล้ๆก็ได้
้ อืม
ใช่
ทุกคนจะได้ถ้ามาใกล้ๆทุกคนจะได้รวมตัวกันมาใกล้ๆอ่ะจะได้ไม่ต้องมีใครรอนาน
อ๋อ
อ่า
โอเคครับขอบคุณ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เอา
นี่ไงไม่ติดตามข่าวไง
หลิงออมกล้อง หลิง